ห้วงค่ำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 กองร้อยทหารพรานที่ 3202 และกองร้อยทหารพรานที่ 3206 กองบังคับการควบคุมทหารพราน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 จัดกำลังพลจำนวนสองชุด ปฏิบัติการ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด บริเวณบ้านนามะอื้น ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างปฏิบัติภารกิจได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยจำนวนสองคน แบกเป้สัมภาระเข้ามายังพื้นที่เฝ้าตรวจ หน่วยจึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด ยิงใส่ฝ่ายเราจึงเกิดการปะทะกันประมาณ 5 นาที ผลการปะทะฝ่ายเราปลอดภัย ต่อมาในห้วงเช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 หน่วยจึงได้จัดกำลังร่วมกับกองร้อยทหารม้าเคลื่อนที่เร็ว กองกำลังผาเมืองเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุปะทะ ผลการปฏิบัติ ตรวจพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า บรรจุภายในเป้กระสอบดัดแปลงจำนวนสองเป้ เป้ละ 100,000 เม็ด และภายในกระเป๋าสะพายจำนวน 34 เม็ด รวมจำนวน 200,034 เม็ด อาวุธปืนไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอก และวิทยุสื่อสารจำนวนหนึ่งเครื่อง หน่วยจึงได้นำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรแม่อาย เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป มนู พุทธิมูล รายงาน